Prepare yourself. This is my true strength!
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้แก้ข้อผิดพลาดในคลิปนี้นะครับ คลิปที่แล้วมีเพื่อนๆติชมมามากเลย ผมจึงทราบว่าจุดบอดของคลิปอยู่ตรงไหนนะครับ ในเรื่องข้อมูลนะครับ แล้วก็คำไหนที่ผมพูดผิดพูดถูกเดี๋ยวผมจะแก้ไขให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ผมจะหาข้อมูลที่ละเอียดกว่านี้ครับ แล้วก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ แล้วครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิว Sterne Leonis นะครับ เจ้าหนูสเทิร์นของเรานั่นเองนะครับผมหลายๆคนก็คงจะชอบตัวนี้กันนะครับ ด้วยความที่ว่ามันตีแรงมากนะครับโอ้โหเป็นขวัญใจของใครหลายคนเลยทีเดียวตัวนี้นะครับ เอาละครับ ผมจะมาพูดถึงอาชีพหลัก ของเจ้าหนูสเทิร์นก่อนนะครับผมอาชีพหลักของเจ้าหนูสเทิร์นก็คือ Soldier นะครับผมอาชีพทหารนะครับ ส่วน sub job ก็คือ Dragoon แล้วก็นินจานะครับ ข้อมูลตรงนี้คือค่า stat ตอน Max Level 99 นะครับ ค่า HP ของสเทิร์นจะอยู่ที่ 688 ครับ ค่า TP 91 ครับ ค่า AP อยู่ 86 นะครับ ส่วนค่า Attack อยู่ที่ 168 ครับ ค่า Magic 56 ครับ ส่วน Dex 109 ครับผม ส่วน AG อยู่ที่ 36 ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ค่า Luck อยู่ที่ 79 ครับ เอาละครับ เรามาพูดกันในส่วนของการป้องกันของสเทิร์นบ้างนะครับ ว่าเขามีค่าป้องกันอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของเจ้าหนูสเทิร์นนะครับ จะโดนการแทงแรงขึ้น 10%นะครับ โดนการต่อยเบาขึ้น 20%แล้วก็โดนเวทแรงขึ้น 10%นะครับ ในส่วนของการป้องกันธาตุนะครับสเทิร์นจะโดนธาตุแสงแรงขึ้น 25%แล้วก็ป้องกันธาตุความมืด 15%นะครับ ในส่วนของ Status Effect ที่สเทิร์นป้องกันได้นะครับ ก็คือ Status Conflict นะครับ กับ Status Death นะครับ ป้องกันสูงถึง 50%เลยทีเดียว ส่วนค่า Status Effect ที่สเทิร์นกันไม่ได้ก็คือ Stun ครับผม ติดลบ 5%ครับ ในส่วนของค่า Move ของสเทิร์นมี 3 นะครับ แล้วก็ค่าจัมมี 1 นะครับ ถือว่าน้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ปกติอาชีพนี้จะต้อง ขั้นต่ำจะต้อง 4 ขึ้นไปนะครับ ต่อมาครับผมจะแนะนำค่า Brave แล้วก็ค่า Faith นะครับว่าควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ค่า Brave ตัวนี้ควรจะอยู่ที่ 97 ถึง 100 ครับ ส่วนค่า Faith อยู่ที่ 30 นะครับ เหตุผลทำไมค่า Brave ควรที่จะสูงมากๆ 97 ถึง 100 นี่ก็คือ ตัวละครตัวนี้ครับเป็นการโจมตีแบบ Physics Attack นะครับ ซึ่งค่า Brave จะช่วยเพิ่มความแรงให้กับการโจมตี Physics Attack นะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยเราโดนโจมตีแรงด้วยเช่นกันนะครับ แต่มันก็คุ้มค่าครับที่เราจะทำให้ Brave สูงแล้วก็ตีแรงครับ มีโอกาสตีทีเดียวตายได้เลยนะครับตัวนี้ ส่วนค่า Faith ทำไมถึงต้องมี 30อันนี้ผมไม่ได้ fix นะครับว่าจะต้องมีสูงกว่านี้หรือว่ามีต่ำกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมาแนะนำเฉยๆว่ามันควรจะมีแค่ 30 นะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีการโจมตีเป็นเวทครับ จึงควรจะมีค่า Faith แค่ 30 ครับ ถ้าเกิดว่ามีค่า Faith เยอะเราก็จะโดนโจมตีเวทแรงขึ้นครับ ซึ่งค่าป้องกันเดิมๆของ Sterne คือแพ้ทางเวทเพิ่มขึ้น 10%อยู่แล้วครับ ค่านี้จึงไม่ควรมีสูงมากครับ แล้วก็ไม่ควรมีต่ำเกินไปนะครับ ถ้าเกิดมีต่ำมากก็จะมีสภาพแบบนี้ครับ กลายเป็นไก่นั่นเองครับ ส่วนเหตุผลว่าทำไมถึงกลายเป็นไก่ได้นะครับ ก็คือมีค่า Brave และค่า Faith ต่ำเกินไปครับ ต่ำกว่า 9 ครับ ถึงกลายเป็นไก่ครับ วิธีแก้คือต้องทำให้ค่า Faith กับค่า Brave สูงกว่า 10 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ค่านี้ถึงจะหายนะครับ ในส่วนของหัวข้อถัดไปนะครับ ผมจะมาแนะนำในส่วนของ Vision Card นะครับว่าเจ้าหนู Sterne ตัวนี้ควรจะใส่การ์ดอะไรครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในหัวข้อนี้ครับ เราไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ไปที่การ์ดใบแรกกันเลยนะครับ การ์ดใบแรกที่ผมจะแนะนำก็คือ Echoing Scream นะครับผม การ์ดใบนี้ผมไปหาข้อมูลมาที่ 2 ดาวตอนเลเวล 70 นะครับ การ์ดใบนี้เพิ่มค่า HP 256 นะครับ แล้วก็เพิ่มค่า Attack อีก 131 นะครับ เพิ่มค่า Magic 7 ครับ แล้วก็ Effect เป็นการป้องกัน Debuff Attack นะครับ บวก 14 นะครับ แล้วก็ Party Ability นะครับ บวก Slash Attack บวก 24 ครับผม ให้กับคนทั้งตี้ในตี้เลย เอาละครับ ต่อไปไปที่ใบที่ 2 นะครับ ใบที่ 2 ก็คือ Secret Order นะครับผม ใบนี้ผมไปหาข้อมูลมาที่ 2 ดาวตอนเลเวล 50 นะครับ ใบนี้จะเพิ่ม HP 172 นะครับ เพิ่ม Attack อีก 82 ครับ เพิ่มค่า Mage อีก 71 นะครับ แล้วก็ Effect การ์ดใบนี้จะเพิ่ม Agility บวก 7%นะครับ แล้วก็ลบค่า Spirit 5 ครับ ส่วน Party Ability นะครับ บวกค่า Slash Attack บวก 15 นะครับ ให้กับคนทั้งตี้นะครับ เอาละครับ มาถึงการ์ดใบสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับ การ์ดใบนี้มีชื่อว่า e f r i t นะครับ การ์ดใบนี้ผมไปหาข้อมูลมาที่ 4 ดาวตอนเลเวล 99 นะครับ การ์ดใบนี้เพิ่ม HP ทั้งหมด 323 นะครับ แล้วก็เพิ่มค่า Attack อีก 133 นะครับ เพิ่มค่า Mage อีก 54 ครับ Effect เพิ่มการโจมตีไฟ 10%ครับ แล้วก็ Party Ability เพิ่ม Attack อีก 50%นะครับ ถือว่าเพิ่มเยอะมากๆครับสำหรับการ์ดใบนี้นะครับ ควรหามาใส่อย่างยิ่งเลยครับผมหาง่ายอีกต่างหากใบนี้ ไปในส่วนถัดไปนะครับ อันนี้ผมจะแนะนำเกี่ยวกับ Summoner ที่จะต้องหามาใส่ให้กับเจ้าหนูสเทิร์นนะครับ Summoner ตัวนั้นมีชื่อว่าโอดินครับ เหตุผลว่าทำไมถึงต้องเป็นโอดิน อันดับแรกนะครับ สกิลของโอดินหลังจากกดใช้ไปแล้วนะครับ จะเพิ่มค่า Critical Rate ให้กับคนในตี้ทุกคนนะครับ เป็นจำนวน 3 turn นะครับ เหตุผลที่ 2 ก็คือในค่า Training Board ของโอดินนะครับ มันมีค่า Slash Attack สูงถึง 5%ครับ แถมยังมีค่าหลบหลีกให้อีกบวก 4 ครับ แล้วก็ทีเด็ดที่สุดก็คือ Man Eater ครับ เพิ่มสูงสุดถึง 10%เลยครับ ค่านี้จะใช้โจมตีเผ่ามนุษย์แรงขึ้น 10%นะครับ เหมาะแก่การเอาไปใช้ใน PVP มากครับเอาครับ ต่อไปนะครับ ผมจะแนะนำอาชีพที่เหมาะแก่สเทิร์นนะครับ ว่าควรจะติดตั้งอาชีพอะไร อาชีพที่ควรจะติดตั้งก็คือนินจาครับผม จากที่ผมไปสำรวจทีมญี่ปุ่นมาแล้วคือสเทิร์นส่วนมากจะติดเป็นนินจากันหมดเลย เหตุผลเพราะว่ามันมีสกิลที่ชื่อว่าชูริเคนอยู่ครับ สกิลนี้เป็นสกิลที่โจมตีระยะไกล แถมรุนแรงมากครับ เมื่ออยู่ในมือของเจ้าหนูสเทิร์นครับ ขอย้ำนะครับ สกิลนี้เมื่ออยู่ในมือของเจ้าหนูสเทิร์นนี่คือแรงมากครับ ต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำ ability ที่ควรอัพนะครับ อันนี้ผมมาเสนอเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ คือไม่จำเป็นจะต้องอัพแค่นี้ก็ได้ครับ คือหลายคนอาจจะอัพสกิลอื่นไปด้วยก็ได้นะครับ อันนี้ผมมาแนะนำสกิลที่สำคัญสำคัญของตัวเจ้าหนูสเทิร์นครับว่าควรจะมีสกิลอะไรบ้างติดตัวไว้นะครับ แล้วก็สกิลพวกนี้นะครับ คือเป็นสกิลที่ทีม beta เขาใช้กันทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็จะใช้สกิลหลักๆ สกิลพวกนี้ครับ แรกเลยนะครับเป็นสกิลหากินของเจ้าหนูสเทิร์นเลยนะครับ คือชูริเคนครับผมสกิลนี้ต้องอัพเต็มเป็นสกิลแรกๆเลยนะครับสกิลที่ 2 ก็คือสกิล Hazard Break ครับเป็นสกิลโจมตีหมู่สกิลเดียวของสเทิร์นครับที่รุนแรงมากเลยสกิลนี้แนะนำให้อัพเต็มครับ สกิลต่อมาคือสกิล Decider of Fate นะครับ เป็นสกิล buff ให้กับตัวเจ้าหนูสเทิร์นนะครับ ตัวนี้จะช่วยเพิ่มค่าความแม่นยำให้กับเจ้าหนูสเทิร์น1 turn ครับ แล้วก็ความพิเศษของมันก็คือเมื่อกดใช้สกิล buff นี้ การโจมตีครั้งต่อไปของเราจะโจมตีติด critical 100%ครับผม สกิลนี้อัพเต็มอีกเช่นกันครับ เอาละครับ มาดูในส่วนของสกิลป้องกันของเจ้าหนูสเทิร์นกันบ้างนะครับ สกิลที่จะแนะนำก็คือสกิล Counter Slash ครับ สกิลนี้ควรจะอัพเต็มอย่างยิ่งนะครับ จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเคาน์เตอร์นะครับ เหตุผลอะไรที่จะอัพสกิลนี้ใช่ไหมครับ ก็คือ เจ้าหนูสเทิร์นโจมตีแรงใช่ไหมครับ เมื่อมันเคาน์เตอร์กลับไป มันจะ counter damage เป็นการโจมตีปกติสวนกลับไปครับ ซึ่งมีศัตรูไม่กี่ตัวครับที่สามารถทนทานการโจมตีของเจ้าหนูได้ เอาละครับ ต่อไปเราจะมาพูดกันถึงในสกิล support นะครับว่าควรจะอัพควรจะติดตั้งยังไงนะครับ อันนี้ผมขอแบ่งเป็น 2 ช่วงนะครับ คือสกิลที่ใช้ในการ PVP กับสกิล support ที่ใช้ในการ PVE นะครับ ไปกันที่สกิลแรกกันเลยครับ สกิลแรกก็คือ Shadow Runner ครับ เป็นสกิลที่เพิ่ม AGI กับเพิ่มค่า luck นะครับ ค่า AGI จะช่วยทำให้เราเพิ่มอัตราการหลบหลีกแล้วก็ยิ่งค่า AGI เยอะจะทำให้ตัวละครเราเดินเร็วขึ้นด้วยครับ มาถึง turn เร็วขึ้น ส่วนค่า luck จะเพิ่มค่าความแม่นยำด้วยครับ แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบหลีกให้เราด้วยครับ มันยังเป็นสกิลเหมาะมากที่ใช้ในการ PVP ครับ เอาละครับ สกิลต่อไปคือซูคุชินะครับ เป็นสกิลเพิ่มค่า Move และค่า jump อย่างละหนึ่งนะครับทำให้เจ้าหนูสเทิร์นเดินได้ไกลขึ้นและกระโดดได้สูงขึ้นนะครับ เป็นสกิลเหมาะมากในการ PVP นะครับ ยิ่งเราสามารถเข้าระยะประชิดตัวได้มากเท่าไหร่ เจ้าหนูสเทิร์นก็มีโอกาสฟันได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ถือว่าเหมาะมากครับใน PVP ครับ ครับ ต่อไปผมจะมาแนะนำสกิลสาย support บ้างนะครับ ว่าสกิล support ของ PVE เนี่ยควรจะติดอะไรบ้าง แต่ความเป็นจริงแล้วก็คือมันสามารถเล่นได้หลากหลายครับ ไม่จำเป็นจะต้องตายตัวครับว่าจะติดสกิลนี้หรือเปล่า แต่อันนี้ผมมาแนะนำเป็นแนวทางเฉยๆ ส่วนในเรื่องของ PVP อันนี้ผมไปสังเกตดูทีม beta เขาจะติดกันเป็นสกิลแบบนั้นกันครับ ผมก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆ ให้เป็นแนวทางครับและการตัดสินใจดูครับ โอเคครับ สกิลที่ผมจะมาแนะนำต่อไปก็คือ Self Sacrifice ครับ เป็นสกิลเพิ่มพลังโจมตีให้กับเจ้าหนูสเทิร์นครับ และเพิ่มเยอะมากครับ แต่แลกมาด้วย พลังป้องกันลดลงนะครับ เราจะโดนโจมตีแรงขึ้นนะครับ สกิลนี้นะครับสกิลที่ 2 จะมาแนะนำก็คือสกิลซุคุชินะครับผมเพิ่ม Movement กับเพิ่มค่าจัมป์อย่างละหนึ่งให้กับเจ้าหนูสเทิร์นนะครับ ถือมีประโยชน์ครอบคลุมมากสกิลนี้ครับ แนะนำครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ผมไปเก็บข้อมูลจากเซิร์ฟญี่ปุ่นมาแล้วก็หลายๆข้อมูลหลายๆเว็บมานะครับ เดี๋ยวส่วนเว็บลิงก์ข้อมูลอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างใต้คลิปนะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปเปิดดูได้นะครับ บางคนอาจจะอยากศึกษาด้วยตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปผมจะปิดท้ายด้วย Taskmaster ของเจ้าหนูสะเทินนะครับว่า Taskmaster ของตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เอาละครับ Taskmaster ของเจ้าหนูสะเทินนะครับ ชื่อว่า Lion Armor ครับ เพิ่ม HP 434 นะครับ แล้วก็เพิ่มค่าหลบหลีก 6 ครับ แล้วก็เพิ่มค่า Defense 8 นะครับ Taskmaster ตัวนี้การที่จะปลดล็อกมันก็คือทำเจ้าหนูสะเทิน 6 ดาวครับ แล้วก็ทำ Limit Break 5 ครับ ถึงจะปลดล็อกครับ สกิลที่ติดมากับชุดนะครับ ชื่อว่า Wall of Field นะครับ เป็นสกิลที่เพิ่มพลังป้องกันการโจมตี AOE ให้กับตัวเองเป็นจำนวน 3 turn นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าลดเยอะหรือลดมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีข้อมูลผมจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรนะครับ หรือข้อโต้แย้งอะไรนะครับ ผมยินดีรับฟังนะครับ แล้วก็ถ้าตรงไหนมันผิดพลาดนี้เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมา แล้วก็เอามาแบ่งปันให้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะให้ผม ทำข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครตัวไหนนี่สามารถ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำตัวละครตัวนั้นมาให้ครับ แบบเจาะลึกและก็ละเอียดกว่านี้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งจะมาทำคลิป ครั้งแรกด้วยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวเริ่มจากตรงไหนดี ผมก็เลยแบบเอาตามที่ผมเข้าใจก่อนตอนนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าผมเริ่มจับทางได้แล้ว เดี๋ยวผมจะ ทำตัวละครเกี่ยวกับ Final ภาคนี้ให้เยอะขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็จะไปดูทีม beta ว่า เขาใช้ยังไงมีเทคนิคอะไรกันบ้างนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะเอามาแบ่งปันทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ผมก็ กราบขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ ผมก็จะฝากไว้เท่านี้ครับอย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามคลิปผมนะครับ ผมจะขอบพระคุณมากเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ